สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับโบราเล่นชิลนะคะ วันนี้ก็มาลงที่ map แดนชำระบาป map นี้ไม่ค่อยชอบเลยอ่ะ แบบพื้นที่มันโล่งเกิน ทีนี้ก็มาฟาร์มคนเดียวนะคะ ที่อะไรเนี่ย ตรงเนี้ยว่าหน่วยดับเพลิง มาฟาร์มที่หน่วยดับเพลิง ตอนนี้ก็วิ่งฟาร์มคนเดียวชิวๆไปเลย ไม่มีตัว วิ่งฟาร์มไปก่อน อันนี้ก็ เพื่อนๆจะล้ม เพื่อนล้มไป เพื่อนล้ม แล้วก็มีอยู่แปดร้อยก็วิ่งเลย เห็นเพื่อนล้มปุ๊บ วิ่งตรงไปตู้เลย อันนี้ก็ จะไปชุบเพื่อนนะ ชุบมาสองคน มีเหรียญแค่นั้น ช่วงนี้ฝนตกบ่อยนะ อาจจะเป็นหวัดได้ พี่ก็เสียงแหบมากเลย เอ้ยเจ็บคอเนี่ย เจ็บคอมาก ตอนนี้ก็วิ่งฟาร์ม เปิดกล่อง ตรงนี้ไม่มีใครมาฟาร์มเลยอะ แล้วก็จะไปฟาร์มบ้านเนี่ย จะขึ้นบ้านนี้ แล้วตอนนี้นะคนดู พี่นึกว่าเบอร์สาม พี่อะ นึกว่าเห็นชื่อเบอร์สามมันอยู่ข้างบน มันอยู่ติดกันไง ก็นึกว่าเพื่อนไง ศัตรูมาตอนไหนไม่รู้ ยิงหลังพี่ตุยเลย แล้วเบอร์สี่กำลังจะสู้กับตัวนี้ ตอนนี้เบอร์สี่ก็ชุบพี่มา พี่ก็ได้เกิดอีกครั้ง แล้วพี่ก็จะไปแก้แค้นมัน มันไปยิงเบอร์สามตุยเลยไอตัวเมื่อกี้ พี่นึกว่าเบอร์สามมันอยู่ใกล้ นึกว่าเสียงเท้าเบอร์สาม พี่ก็มองหามันก่อน ยังไม่เจอตัวมัน ไอตัวเมื่อกี้ ยังไงยังไง แล้วก็ยิงมันล้มแล้วใส่เพื่อนมันลงมามั้งเมื่อกี้ ฝั่งซ้ายมือ แต่ว่ามันหายไปแล้วใส่เพื่อนมันลงแล้วมัน เพื่อนมันก็หนีไปอะ แล้วยิงมันตุย แก้แค้น กลับมาแก้แค้น มาเก็บของคืน แล้วก็ตัดภาพมาที่มาช่วยเบอร์สี่ เบอร์สี่โดนรุม ไม่รู้ช่วยหรือเป็นภาระก็ไม่รู้นะ ยังไม่ทันได้ทำอะไรเลย โดนยิงไปแล้ว หาตัวมันยังไม่เจอตอนนี้ มันก็เห็นแล้วตรงต้นมะพร้าว อ่า ต่างคนต่างล้ม วันนี้สองสองอ่ะ อ้าว เพื่อนก็ต่างคนต่างล้มคือ ดู ต่างคนต่างล้มสองคู่อ่ะ ชีวิตรันทดจัด ตอนนี้ก็ รอให้เพื่อนไปชุบแล้ว แล้วเพื่อนเบอร์สองก็ เอ้ยแล้วเพื่อนก็ชุบพี่มาเพื่อนเบอร์สาม แล้วก็ตัดภาพมาที่พี่จะไปช่วยเบอร์สามเมื่อกี้นึกว่าเอาปืนอันนี้ยิง นึกว่าพัดมามันยิงเลือดได้แล้วคือ เอ็ม หกศูนย์สาม แรงเกินดังไอวอลยังไม่ถึงหนึ่งวิ <laughs> ไอวอลเตก ไอวอลก็ไม่มีเพิ่งลงใหม่ ตุยเลยตัวนี้ เหลือแค่เบอร์หนึ่งคนเดียวเนี่ย แล้วเบอร์หนึ่งก็วิ่งชุบโอ้โหตานี้แบบ ล้มหลายรอบมาก ตอนนี้ก็ตัดภาพมาที่ได้เกิดรอบที่เท่าไหร่แล้วเนี่ยแล้วรอบที่สามแล้วมั้ง ตอนนี้ลงมาคือไม่รู้จะลงตรงไหนเลยลงมาปุ๊บเจอตัวว่าจะกลัวมันยิงลงไปดีกว่าไปอยู่บนไปอยู่บนหลังคากลัวมันยิง ตอนนี้คือไม่มีปืนอะไรเลยอะ ไม่มีกระสุนไม่มีอะไรมีปืนก็กระสุนสามสิบนัดอะ สู้ชีวิตมาก มันไม่มีกระสุนอะ ตอนนี้ก็ ไปเอาปืนอะไรนี่มา ไปลัดเข้ามาได้หนึ่งตัว เป็นสามคิวแล้วตอนนี้วงก็บีบปืนก็ไม่มีกระสุน กระสุนใบสันนี่มีแค่เท่าไหร่มีสี่สิบลูกมั้ง สามสิบสี่สิบลูกมั้ง สู้ชีวิตมาก แล้วดู ใช้ปืนไอเนี้ย <laughs> ใช้ปืนนี่ยิง ได้คิวเฉยเอา เนี่ยกระสุนหมดแล้วเหลือแค่อูซี่อูซี่หมด